ครับ
ทำวิกฤตให้เป็นโอกาสดีกว่า
เออดีดีครับ
เราไปหาทางรอด
เออ
ทางหากินที่คนเขาทำแล้วสำเร็จแล้วอยู่รอดได้ จะได้เป็นกำลังใจให้คนที่เหลือกันนะคะว่าจะหาเงินกันยังไง
อืม เออไปทำอะไรอะครับ
ช่วงนี้คนต้องอยู่บ้านเนาะคุณสุวิทย์คุณก็ต้องอยู่บ้าน
อืม ครับกักตัวหมดครับ
หยุดยาวๆที่ผ่านมาบางคนก็ต้อง work from home จะไปกินอะไรที่ไหนหายากหาเย็นค่ะ
เออ
เราก็ต้องเงี่ยหูฟังที่บ้านคุณมีไหมคะก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกป๊อก
เออ เออ โอ้ก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกโอ้ยนึกถึงบรรยากาศสมัยเป็นหนุ่มๆเด็กๆเลยนะเออครับใช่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 นี่นะเรา
เคาะไม้ไผ่นะ แล้วก็เอาถ้วยเอาชามารอกันล่ะ
เออครับ
ตอนนี้เป็นโอกาสทองของก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกเลยค่ะ
อ๋อเหรอครับ
ทุกซอกทุกซอยนะคะ
โอ้ยังไง
ไปดูกันที่จังหวัดมหาสารคามเขาขายดิบขายดี
โอ้
นี่แหละค่ะคุณพี่ลิขิตโตมอนพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกขายมา
มาแล้วนะ
20 กว่าปีแล้ว แต่เขาบอกว่าไม่มีช่วงไหนที่จะเป็นโอกาสทองเท่าช่วงนี้อีกแล้ว
อืม ครับ
เขตเทศบาลเมืองมหาสารคามนี่พี่ลิขิตยึดเลยค่ะ เห็นไหมคะไม่มีรถสัญจรไปมาขวักไขว่เลยมีแต่รถของพี่เท่านั้นแหละ ที่ขี่รถมาขายก๋วยเตี๋ยว เส้นบะหมี่เส้นใหญ่เส้นเล็กกระดูกหมูใดๆเนี่ย 35-40 บาท ขายดิบขายดีแต่ก่อนเนี่ยได้100ถ้วยก็แย่แล้ว
อ่า
เดี๋ยวนี้เนี่ย มี150ถ้วยขึ้นไปค่ะ ขายตั้งแต่9โมงเช้าถึงบ่าย3ขายไปเรื่อยๆ
นี
ของหมดทุกวันบ่ายๆนะหมดแล้ว
่
ลูกค้าบางคนหน้าใหม่ๆนะคะ
เออ ครับ
มาอุดหนุน ถามว่าพี่อย่างนี้เท่าไรเท่าไรนับจำนวนคนในบ้านซื้อเลยพี่ลิขิตก็ถามลูกค้าใหม่ๆว่า นี่นึกยังไงมาอุดหนุนพี่เนี่ยนะ
อ๋อ
ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเขาบอกว่าก็ไม่รู้จะไปไหนไง อยู่แต่บ้านนะคะไม่ได้ออกไป
เออ ครับ
หาซื้อของหรือว่าทานที่ร้านก็ไม่ได้แล้วไงช่วงนี้ในบางพื้นที่ ก็ถือเป็นโอกาสทองของก๋วยเตี๋ยวป๊อกป๊อกฟังเสียงไม้เคาะให้ดีเสียงไม้ไผ่ป๊อกป๊อกป๊อกวิ่งกันออกมาค่ะ
เออ เออครับ
ดีเหลือเกินตอนนี้ที่มหาสารคามตัวเลขก็ไม่ค่อยจะดีนะคะ
เออ
200-300 กว่ารายแล้วคนที่หาโอกาสเจอเนี่ยไหม
เออดีนะครับป๊อกๆเนี่ย มันเป็นเสน่ห์นี่นะฮะ
ขายได้เลยเนี่ยเอาถ้วยมาแล้วพี่ 35 บาทคุณสุวิทย์ชอบทานอะไรอ่ะ
เออครับ เออชอบทานต้มยำโดยเฉพาะเส้นหมี่
ใส่ถั่วเยอะๆนะ
คุยโขมงบ่าย 3 โมง คุยโขมงบ่าย 3 โมง